Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็นแฟมยิงของมึงแตกแบงแบง PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแกงแกงกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกับคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดแล้วมืดมัวแต่ PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็นแฟมยิงของมึงแตกแบงแบง PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแกงแกงกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดแล้วมืดมัวแต่ PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว ปืนกู automatic ยิงแสกหน้าเขาเป้ามึงเต็มดีกระโดดงางฟาดดาบกู feel เลยเกนจิไอพวกอิจฉากูตบไปตาม beat กระโดดหลบกระสุน skill กูเต็ม10มึงไม่ต้องร้องพวกน้องไม่ต้องหลีก PS เดินมาพวกน้องไม่ต้องกรีดมาคงไม่ต้องร้องกูยิงคมไม่ต้องหลีก Perfect shot ยิงภาคสนามตัวกระจอกอย่ามาเทียบมันไม่มีมาตรฐาน skill play PS พวกกูมันยากจะขวางมึงไม่มีวาสนามเขาจะยากจะถามถ้ามึงอยากเจอมึงก็ลองดู PS กูบังอาจให้มึงตามดูยิงกันอย่างคมให้มึงดูกูเม็ดเดียวพ่อมึงแตกจนมันเป็นรูปืนก็ประกาศยิงไอ้พวกปากดีกูยิงมึงดับในเวลาดีพวกกูยิงกันคมจัดแม่งคมสัตว์กระโดดออกไอวอลแล้วก็ปาดยิงพวกกูเข้าหากันในทางทีมทำได้แค่เห่าเหมือนจะปากดีไล่เก็บพวกกูมึงก็ตายฟรียิงหัวพวกมึงแตกแบบไม่ปานี Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็นแฟมยิงพวกมึงแตกแบงแบง PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแกงแกงกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่ PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็นแฟมยิงพวกมึงแตกแบงแบง PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแกงแกงกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่ PS กูสุขสันต์กันแบบ